สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HoroScore รายการที่กูรูเขาไม่ทำกันนะครับผม
ครับ
ไม่รู้ว่าฟอร์มการเล่นเป็นยังไงไม่รู้ว่าใครลงเป็นตัวจริงเราจะใช้ศาสตร์ของการ ทำนายดวง ในการทำนายผลการแข่งขันนะครับ ไม่พูดว่าศาสตร์ตัวเลขแล้วเพราะว่าเราช่วงหลังๆนี้เรามี
มีหลายศาสตร์เลยครับ
หลายศาสตร์ตลอด
หลากหลายช่วงนี้หลากหลาย
วันนี้เรามีอีกแล้วหมอรันจากซุปเปอร์ซับจับไพ่นะครับ
วาไรตี้ วาไรตี้ จ้า มาอีกแล้ว
อ่า นี่สวัสดีครับ
หันกล้องโชว์หน่อยหันกล้องโชว์หน่อย
อืม
นี่
แหมกองเชียร์เต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
กองเชียร์ลิเวอร์พูลนี่เลย
อืมทำไมคุณเข้าข้างตั้งแต่เปิดเทปเลยเนี่ย
มาคุณมาอีกแล้วเพราะว่า
จ้า
จริงๆ week นี้นี่ทีมใหญ่เขาไม่เตะบอลพรีเมียร์ลีกกันเท่าไหร่
อ่าไป
ทีมใหญ่เขามา FA Cup กันหมด
อ่าไอ้
อ่า
คุณไปถากถางทีมอะไรที่แบบอยู่แถวลอนดอนเสื้อสีแดง ปืนโตปืนใหญ่อะไรหรือเปล่า
ปุ้ง
มึงก็ชัดเจนเลย แล้วเขาชิงไปก่อน
<laughs> เอามาตัวขนาดนี้แล้วก็ต้องเปิดตัว ชิงอะไรครับ
เขาชิงตกรอบไปก่อนสบายเขาจะได้พักยา
เออ
<laughs> เขาแพ้ใครนะ
วๆ เขาแพ้ใครอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาไม่ชนะกูอ่ะ
เขาแพ้ เฮ้ย
โอ้ยไอ
คุณมากล้าด่าผมได้ไงครับเนี่ยผมเป็นแขกรับเชิญคุณนะ อะไรครับ
เขาชื่อน้องเจียวจ้าว
อ๋อน้องเจียวจ้าวอ๋อจ๊ะ
ล่าสุดเขาเพิ่งชนะปอโต้จุดโทษไป
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เล่นซะเหนื่อยเล่นเหนื่อยถ้าจริ
ถึง6 โมงเช้าอ่ะ
งวีคนี้ไปเตะอะไรเขาอาจจะเหนื่อยเขาเลยได้พักยาว
อ๋อก็ให้เขาได้พัก
อ่า
พักเลย
ผ่อนจะได้ไปสู้รบในศึกพรีเมียร์ลีกกันต่อไป
เดี๋ยวตอนหลังเขาเปิดจากทีมชาติมาเขาเจอแมนซีด้วยนะ
อ่าเออศึกใหญ่นะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
โอเค ทีนี้แมตช์นี้เราไม่คุยเรื่องพรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับ
กลายเป็นว่า week นี้จะเป็น FA Cup ไป
จ้ะ
FA Cup สัปดาห์นี้ก็มีทั้งหมดจริงๆมีทั้งหมด4คู่
อืม
คู่แรกเนี่ยเตะคืนวันเสาร์นะครับเป็น วูฟ นี่คู่ใหญ่เลยวูฟแฮมตันเจอกับโคเวนทรี
อืม
อืม
โคเวนเอ้ย
ช้างกระทืบโรงโอ้ยผม
อ่าสมัยก่อนสมัยก่อน
ดีออนดับลินอย่างนี้
ดาเรนฮักเคอร์บี้
โอ้โหแต่ละคนอย่างโหดนะฮะก็เจอกับวูฟตอนวันเสาร์แต่ว่าคู่นี้เราผ่านไปแล้วกันเพราะว่ายังไงโคเวนทรีเข้ารอบอยู่แล้ว
จ้ะ อ่า เดี๋ยว เขาอยู่แชมเปี้ยนชิพแต่ว่าไม่ได้นะโคเวนทรีปีที่แล้วเขาเกือบลุ้นเข้าพื้นที่เพลย์ออฟจะได้ขึ้นชั้นนะ
ก็ลุ้นตั้งนานแล้วก็จะได้เจอโคเวนทรีจะได้สบายๆกลับเจอทีมอะไรไม่รู้
อ่า เฮ้ยคุณก็อย่าไปประมาทเขานะ
อ่ะ
ไปว่าอ่ะนั่นแหละ
เราคู่นี้เราพ้นไปผ่านไป
จ้ะ
แล้วเราก็ไปคุยกัน3คู่นะครับมี
อือฮึ
แมนซิตี้นิวคาสเซิล
อ่าโอ้
มี อะไรนะ
เชลซีเลส
เชลซีเล
เชลซีเลสเตอร์
เตอร์
สเตอร์ซิตี้
แล้วก็
แล้วก็แมนยูและลิเวอร์ครับ
แมนยู โอเค
ศึกแดงเดือด
แดงเดือด FA ครับเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มตั้งแต่คู่แรก
จ้ะ อ่ะ เอาคู่อะไรก่อน
แมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลนะครับวันนี้
อืม
เตะ คืนวันเสาร์ เวลาประเทศไทยก็คือเที่ยงคืนครึ่ง
โอเค อ่า
เตะกันที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ
อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้
เอาใครก่อนดีอ่ะคุณใครก่อนดี
ผมก่อนก็ได้ผมก่อนก็ได้คู่นี้
มา
อ่ะ
ผมดูแล้วสนุกมากเลยครับ
อ๋อมาเลย
ยังไงฮะ
อ่ะ
โอ้โห
ยัง
ยัง
พ่อหนุ่มใจร้อนอีกแล้ว
นะครับ
คือ ที่ผมเคยบอกว่าผู้จัดการแต่ละคนจะมีเลขเฉพาะตัวใช่ไหมครับคราวนี้เป๊ปกับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเป็นเลขเดียวกัน
จ้า อืม
คือเลขหนึ่งซึ่งเป็นแค่2คนในพรีเมียร์ลีกใน
เลขหนึ่ง character เป็นไงครับเลขหนึ่ง
character เป็นเหมือนเป็นคนเจ้าระเบียบ
อื
เป็นคนมีมาตรฐานสูงมากระเบียบจัดแล้วก็แบบมีแผนมีกรอบแล้วก็บุคลิกเป็นเหมือนแบบราชาผู้ชนะอะไรอย่าง
ม ดาวที่สูง
ครับ
นี้เอ็ดดี้ฮาวก็
อ่าดาวเด่นหนึ่งอ่า
เด่นเหมือนกัน
ครับ
คราวนี้พอ2คนเลขเดียวกันมันชนวันปุ๊บและเวลาเนี่ยมันก็มีค่าเท่าเดิมใช่ไหมครับเพราะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่คราวนี้ชนคร่าวๆเป็น19คือถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ละเป็นบอลที่โด่งดังแน่นอน
อืม อืม อืม
อืม
คู่นี้ต้องมีคนติดตามทั้งโลกแน่นอน
อ่า
มาชนอีกเรื่องของเวลาได้ 1-2 ก็เป็นรู้สึกว่าจะมีความไม่ราบรื่นทั้งสองฝ่าย
ครับ
อ่
อื
ผมเลยต้องจับ
า
ม
กัปตันทีมนะครับของฝั่งแมนซิจะเป็นเดอบรอย
ครับ เควินเดอบรอย
เดอบรอยและฝั่งของนิวน่าจะเป็นจามาลาเซล
คุณต้องพูดให้มันชัดเจนหน่อยเควิน เดอบรอยน์
เดอบรอย จ้ะอ่ะต่อเลยอาจารย์วินอย่าไปสนใจเขา
พอจับมาชนปุ๊บ เดอะบอยเนี่ยได้9เอา
ครับ
อ่า
มาชนเวลาอะไรก็ถือว่าพอได้ถ้าเทียบกับจามาลาเซลเนี่ย
อ่า จะมารัสเซลอ่า
ที่เป็นเลข8คราวนี้พอ9 กับ8มันเหมือนว่า8มันเป็นหัวหน้านักเลงละเป็นแบบ
อ่า อ่าดาวราหูดาวราหู
คนที่ เราหูมีอิทธิพลและมีอิทธิพลแล้ว
อืม
แต่ว่า9นี่ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เหมือนกันคือเป็นเลขใหญ่ทั้งคู่สู้กันได้
อ่า เหนือพระเกศอ่า
อะไรยังตัดสินตรงเนี้ยยังรู้สึกว่ายังต้องดูอีกผมก็เลยขอไปจับ ดาวยิงมาเอาฮาแลนด์มาจับฮาแลนด์นี่คือ
อ่าดาวซันโว
เลข3เลยเลข3คือตัวดุดัน
อ่า
aggressive
อ่า
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เลยนะครับ
อ่านักสู้วิ่งใหญ่
แต่พอฝั่งของนิวเนี่ยผมจับอเล็กซานเดอร์อิซัตมา
อีซัก
อีซักอีซักอีซักเออ
มึงดูมีความแค้นนะเนี่ยหันมาด้วย
สองคนเนี้ย
<laughs> โอเคอ่าลุยไปลุยไป
พอ
อ่า
ดูนะเข้ามา
ดูนะเขามากไปหน่อยนะอาจารย์บินกูโอเค
พอวัดกันน่ะ
ครับ
ฮาแลนด์น่ะเลข3แต่อิซัตเนี่ยเลข 4พอ3กับ4มาเทียบกันเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
ฮาแลนด์ก็เลยได้เปรียบมากกว่าเพราะเลข 4มันเหมือนกับเป็นคนที่
สามมันเด่นกว่า
เลข4มันเหมือนกับเป็นนักติดต่อสื่อสารมากกว่าเป็นคนเชื่อมสัมพันธ์เป็นคนรอยต่อเกมอะไรอย่างนี้แต่ฮาแลนด์นี่คือเข้าไปซัดแน่นอนเหมือนเข้าไปต่อสู้ไปเอาชนะให้ได้เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าคู่นี้
นักเชื่อม อ่าช่างเชื่อมช่างเชื่อม อืม อืม ครับ
แมนซีจะเฉือน
อืม
นะครับคือสนุกแน่นอนมันแน่นอนเหมือนเดิมก็เป็น 3-2 เลยครับ
อ่า
อ่
สกอร์ด้วย
อ๋อแมนซิตี้3-2
า
ซี 3-2 นะครับ
เลยเหรอ
ในเวลาเลย90 นาที
ในเวลาเลยในเวลาเลย
อ่าโอเค
โอเค โอเคครับ
อ่ะ
มาถึงหมอลานเดี๋ยวผมแวะ แจ้งฟอร์มการเล่น แมนซีก็คือชนะ4เสมอ1นะครับล่าสุดไปเสมอที่แอนฟิลด์
จ้ะ
ส่วนนิวคาสเซิลก็
อืม
ชนะ 1เสมอ2แพ้ 2
เพิ่ง จ้ะ แล้วล่าสุด
เกมล่าสุดเพิ่งโดนเชล
แพ้เชลซ
แพ้เชล
ซีไป
ี
ซี
3-2โอเคไปหมอรันไป
โอเคงั้นผมจะหยิบไพ่
วิธีเดิมใช่ไหมครับหยิบฝั่งละ 3ใบ
เหมือนเดิมเลย 3ใบเราค่อยมาเปิดสรุปอีก1 ใบเราเปิดใครเป็นเจ้าบ้านก่อนนัดนี้
แล้วค่อยสรุป อ่า อันนี้แมนซีครับ
แมน
แมน
เจ้าบ้าน
ซีเป็นเจ้าบ้านครับผม
ซิตี้เล่นที่บ้านเอติฮัด
ก็ดู เอติฮัดสเตเดียมดู
ใช่
อ่ะ
ว่าแบบ อิซัด
อย่า
ไม่ใช่ไหมอ๋อ
นั่นมันนิวคาสเซิล
อ๋อโอเคโทษโทษโทษ
คุณอัดอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ยผมกำลังจะจับไพ่พอดีเลยเนี่ยโอ้โหพ่อหนุ่ม
<laughs>
นะ
เฮ้ยใบแรกของแมนซิตี้
นั่นน่ะ
ได้ 4ดาบ4ดาบเนี่ยบ่งบอกได้ว่าตอนนี้เขาก็แอบระแวงอยู่นะ
อ่า
แอบระแวงคู่แข่งคู่ต่อสู้ของเขาในนัดนี้นะครับซึ่งนัดนี้อาจจะมีการเขาเรียกว่านัดนี้แมนซิตี้อาจจะมีการ
ครับ
rotation หรืออาจพักตัวผู้เล่น
อืม
บ้างคนสำคัญบ้างแต่ด้วยความที่ว่าไม่ว่าเขาจะพักตัวผู้เล่นหรืออะไรยังไงได้เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญ เด็กคนนี้หรือผู้เล่นของเขาอะ squad depth ค่อนข้างแน่นอยู่แล้วทั้ง
อืม
ถ้าเรามองจากความเป็นจริงอยู่แล้วเนาะ
รวยรวย อ่า
ทีมตัวผู้เล่นดีทั้งตัวจริงสำรอง
ก็เขาก็ไม่ซีเรียสมากเท่าไหร่ในการเกมนัดนี้
ตัวสำรองก็สู้ก็ยังดีอ่ะ
ก็สู้ได้
สู้ได้อ่ะ
ใบต่อไปโอ้7เหรียญ7เหรียญของแมนซิตี้เนี่ยไพ่7เหรียญถือว่าไพ่ใบนี้เขาก็มีความหวังเล็กๆในแมตช์นี้ว่าจะได้ผลประกอบการที่ดี
อืม
อันนี้
เล็กๆเองครับไม่ได้หวัง
เล็กๆก็ต้องแอบหวังแหละเพราะ
เออ
แอบหวังแหละ
เดี๋ยวพรีเมียร์ก็เสร็จลิเวอร์พูลอ่ะ
นั่นแหละ
<coughs> แหม
แต่ทีมใหญ่
ครับ โอเค แมนซิตี้แล้วนะ
อ่า
เรามาดูนิวคาสเซิ
นิวคาสเซิล
ลโอ้ได้ราชินีถือไม้ บอกไว้ก่อนเลยนะนัดนี้เอ็ดดี้ฮาวน่าจะมีการวางแผนแล้วก็วางรูปแบบเกมมาค่อนข้างพูดง่ายทำการบ้านมาดี
อ่า
ดูทรงแล้วนะแล้วก็ดูค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็โอ้ได้อัศวินถือไม้นะเห็นไหมถ้าตามรูปหน้าไพ่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมลุยพร้อมสู้แล้ว
ละเอียดละเอียด อ่าใส่ อ่าใส่
แล้วด้วยความที่ว่าเป็นอัศวินด้วยความเป็นนักสู้อยู่แล้วนัดนี้
ครับ
อัศวินม้าไม้
ออกแนว
อัศวินมาไหมนั่นเป็นเพลง The Must
อ่าอ่า
ออกแนวคล้ายๆหลิวเต๋อหัวนะกูว่าเนี่ยผู้หญิงฆ่าขยะแตะ
บ้าบอก ทำไมครับ คุณดูหนังฮ่องกงเยอะไปแล้วช่วงนี้แต่ถือว่านัดนี้นิวคาสเซิลน่าจะเปิดเกมบุกแน่ๆ
แต่ม้ามันจะสู้มีดได้หรือเปล่า
เอามาดูอีกใบแต่7ถ้วยท้ายเกมนิวคาสเซิลต้องบอกก่อนเลยว่าเขาอาจจะคิดเยอะไปหรือเปล่า
นะ อ่า
ไพ่ใบนี้เหมือนบ่งบอกด้วยว่าเหมือนเขาเรียกว่าความคิดค่อนข้างฟุ้งนิดนึง
อืม
ซึ่งนัดนี้อาจมองได้ว่านิวคาสเซิลทรงเกมมาดีนะแต่ช่วงท้ายเกมอาจจะเป๋หรืออาจจะแบบไม่นิ่งก็เป็นได้
อืม
อ่า
เรามาดูผลอีกหนึ่งใบของแต่ละทีมผลแบบผลสรุปของทั้ง2ทีมเลยแล้วกันเพราะนัดนี้ไม่มีเสมอแน่นอน
อ่าก็คือถ้าเสมอก็ต่อเวลา
นะ โอเคงั้นเราจับกันเดินไปเลยแล้วกัน
นะฮะ
บอลนัดเดียว
แมนซิตี้ได้3เหรียญ 3เหรียญส่วนนิวคาสเซิลได้5ถ้วยถ้าดูตามหน้า
อืม
ทำไมซึมจังอะห้าถ้วยมันดูซึมจังอะ
ไพ่นะ ถ้าดูตามหน้าไพ่นะแมนซิตี้มีโอกาสสร้างรูปเกมได้ดีค่อยๆเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วน่าจะแบบ3เหรียญมันคือความเป็นโครงสร้างอ่ะ
อืม
อ่า
การบิวทีมบิวอัพอ่ะ
อันนี้คือตามหน้าไพ่
ตามหน้าไพ่นะ
แล้วถ้าตามหลังไพ่
อ่า
ตามหลังไพ่ก็จะมีรูปแบบอะไรบ้าบ้าบอโอ้ยส่วนนิวคาสเซิลครับ
พอแล้ว
นิวคาสเซิลเนี่ยได้5ถ้วย5ถ้วยอ่ะถ้าดูตามหน้าไพ่
เอออย่างซึมเลย
ค่อนข้างมีความอย่างซึมเศร้า
ซึมเลย
อ่า
ถ้าดูผลจากประกอบการทั้งหมดแล้วเนี่ยคิดว่า
ครับ
แมนซิตี้น่าจะเข้ารอบ
อ่า
น่าจะชนะ
เท่าไหร่
สกอร์เลย
เท่าไหร่หรอเอา 2-1 แล้วกัน
อ่าก็เฉือนเฉือน
อ่าเฉือนเหมือน
เฉือน
อยู่
กันเฉือนเหมือนกัน
เฉือนเหมือนกัน
2-1
เฉือนเฉือนแล้วกันแต่จุดสังเกตได้ง่ายๆคือนัดนี้นิวคาสเซิลอาจมีเป๋ท้ายเกม
เป็นท้ายเกมอาจจะสู้กันมาดีๆ
อืม
แล้วก็มาเป๋ท้ายเกมซะ
แต่ว่าคือนิวคาสเซิลเขาพักมาน้อยกว่าไงเพราะเขาเตะ Monday Night มากับเชลซี อาจจะมาเป๋ตอนหลัง
ใช่ ก็เป็นไปได้โอเค
โอเคสกอร์ตามนี้
2-1จ้ะ
อ่ะโอเคครับคู่ต่อไปครับ
ครับผม
เชลซีกับเลสเตอร์ครับผม
เชลซีกับเลสเตอร์
ทุ่ม 45วันอาทิตย์ตามเวลาประเทศไทยนะ
เตะ
ใช่
ครับ
ก่อนแดงเดือด
ครับ
โอเค
เตะกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ลอนดอนนะครับ
อ่าบ้านเชลซี
โอเค
ฟอร์มการแข่งขัน ก็เชลซีก็คือชนะ
อืม
2เสมอ2แพ้1ครับ
อืม
เกมที่แพ้ก็แพ้ลิเวอร์พูลคาราบาวครับ
<laughs>
ส่วนเกมล่าสุดชนะนิวคาสเซิลเมื่อกี้มา 3-2 ครับ
อืม
Monday Night
ครับผม
ส่วนเลสเตอร์อยู่แชมเปี้ยนชิพ
จ่าฝูง
เป็น
รอขึ้นชั้น
จ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพ
รอขึ้นชั้น
น่าจะกลับมาอย่างแน่นอน
จ้ะ
ก็ชนะ2เสมอ1แพ้2
อุ้ยแต่เลสเตอร์ก่อนหน้านี้ได้ข่าวมาว่าเลสเตอร์ฟอร์มเป๋อยู่นะ
มีเป๋ไป
มีเป๋อยู่
ก็เนี่ยล่าสุดก็คือเสมอเฮา
เฮาซิตี้
มา 2-2นะครับโดยที่เฮาเนี่ยคนที่ยิงประตูให้เฮาก็คือ
โอเค ครับ
คาร์บาโยเด็กลิเวอร์พูลนี่เอง
<coughs>
ทำไม
เค็มเค็ม
<laughs> ฟาบิโอคาร์บาโย
เรียกว่าเค็ม
คุณพยายามจะหาผูกเรื่องเชื่อมโยงให้ได้ตลอดเลยนะ
ไม่คือพอเป็นข้อมูลของทีมที่ผมเชียร์ผมก็ติดตามไงว่า
อ๋อ
น้องเขาเป็นยังไงบ้างแล้วกลับมาจากเยอรมันน้ำหนักขึ้น10 โล
จ้ะ เออตามดูแลอย่างดี
ตอนนี้กลับมาแล้วโอเค
อ่ะเป็นผมก่อนบ้างไหม
อันนี้เป็น รันก่อนบ้าง
เป็นผมบ้างก่อนนะ
อ่าต่อแล้ว
นะครับเตะกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะ
ส
ครับเชลซี
แตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีผมจะเปิดไพ่ของเชลซีก่อนละกันนะครับเชลซีรูปทรงเกมนัดนี้เป็นอย่างไรขึ้นคิงเหรียญราชาถือเหรียญ
ครับผม
เขาคิดว่านัดนี้เขาเป็นเต้ยเขาทีมใหญ่กว่านะแล้วเขาเป็นเจ้าบ้านด้วยขึ้นคิงก็คือความเป็นราชา
อ่า
อ่า
ความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนก
มั่นใจ
ดูทรงแล้วเชลซีไม่กลัวใครอยู่ละมาใบที่2และนัดนี้ ได้ราชา
อ๋อแล้ว
ได้ราชินีถือดาบราชินีถือดาบด้วยความที่ว่าเป็นแบบเหมือนประมาณว่า
ควีนต่อ
นัดเนี้ยนอกจากกูเป็นเต้ยแล้วนะกูใหญ่แล้วนะกูจะใส่ความดุดันลงไปใน
อ่า
อ่า
เกมนี้แน่นอน
อืม
อ่า แล้วช่วงท้ายเกมจะเป็นยังไงช่วงท้ายเกมโอ้ได้อัศวินถือเหรียญ
อืม
อัศวินถือเหรียญด้วยความเป็นนักสู้อยู่แล้วนัดนี้เชลซีค่อนข้างดูทรงแล้วน่าจะเอาจริงเอาจังในแมตช์นี้ค่อนข้าง เขาเรียกว่ามีพลังค่อนข้างสูงอ่ะ
ก็ต้องเอาแหละเหลือถ้วยเดียวอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ถูกถ้ามองตามความเป็นจริงด้วยนะ
ก็ต้องเอาแล้วแหละ
เมื่อกี้เชลซีไปแล้วเรามาดูเลสเตอร์บ้างเลสเตอร์ได้ไพ่ใบแรก7ไม้7ไม้ถือว่าเอ้ย ถึงแม้ว่าทีมเขาเล็กแต่เขาก็ไม่ยอมนะเขาพร้อมสู้เขาพร้อมบวกนะถ้าดูตามหน้าไพ่นะครับพร้อมลุยพร้อมสู้นัดนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
ซึ่ง เลสเตอร์6ได้ไพ่ใบที่2คือ6ดาบ6ดาบเนี่ยมองว่าเลสเตอร์รูปทรงเกมเนี่ยเขาอาจจะค่อยๆเล่นและค่อยๆหาจังหวะโอกาสที่ดี
อืม
ซึ่งนัดนี้คิดว่าเลสเตอร์น่าจะเล่นไปตามแบบตามจังหวะเล่นไปตามโอกาส
อืม
มีโอกาสดีเราก็ค่อยใส่เราค่อยจังหวะหาทำเข้าประตู นะครับซึ่งอุ้ยเลสเตอร์ได้ไพ่ดีไม่ใช่ย่อยนะ
อืม
เลสเตอร์ได้ไพ่2ถ้วยช่วงท้ายเกมถ้านักเตะมีความฮึดมีความสู้และมีความร่วมเขาเรียกไง รวมน้ำหนึ่งเป็นใจเดียวกันเนี่ย
อืม
นัดนี้เลสเตอร์ช่วงท้ายเกมมีลุ้นมีเฮ คราวนี้เรามาเปิดไพ่เหมือนเขาเรียกไพ่ฟันธงแล้วกันว่าใครจะเป็นมีโอกาสที่จะชนะในเกมนี้
อืม วันที่ยังอยู่นะเลสเตอร์นะจริงๆแล้วอ่ะ
อุ้ย เชลซีได้ไพ่ The Devil
เดวิลอ่ะ
โอ้ย
Devil ต้องบอกก่อนนะถ้าเขามั่นอกมั่นใจใส่ความดุดันและแบบ รวมพลังเต็มที่อ่ะ แต่ถ้าช่วงท้ายเกมเขาเป๋ หรือเขาแบบลนลานจนเกินไป เชลซีอาจมีสะดุดในช่วงท้ายเกม
มีโดนมีโดน
อ่า
ส่วนเลสเตอร์ครับ อุ้ยเผลอๆเลสเตอร์ได้อัศวินถือถ้วยอัศวินความเป็นนักสู้อยู่แล้วอย่างที่บอกถ้วยถ้าแปลความหมายของถ้วยเนี่ยคือความสำเร็จ
อืม
อ๋อ
ความรักความสมหวังถ้านัดนี้เลสเตอร์ไม่แผ่ว
อืม
แล้วก็จังหาจังหวะดีรวมกับพลังนักเตะที่รวมน้ำหนึ่งเป็นใจเดียวกันเนี่ย
อืม
ดูทรงแล้ว คิดว่านะถ้าดูตามหน้าไพ่นะจ๊ะ เลสเตอร์มีโอกาสพลิกชนะเชลซีในรอบนี้
คือจริงๆนักเตะเลสเตอร์มันก็คือพรีเมียร์
ใช่ถูกต้อง ถ้ามองตามสภาพความเป็นจริงด้วยนะ
เนี่ยดูดิดูตัวก็คือแบบพรีเมียร์เลยอ่ะเออ
เกรดดีนะ เกรดดีนะ
ผมจำได้เนี่ยคอนอร์คอดี้อ่ะนักเตะเก่าลิเวอร์พูลเนี่ยวัลฟาส
เราลิเวอร์พูล
แล้วก็
วัลฟาสนี่ก็คือที่ยิงเข้าตัวเองสองลูกตอนนั้นเจอลิเวอร์พูลอ่ะ
แล้วคุณอย่าลืมนะพวกอีนาเฮียโชอีเฮียนาโช
จำได้ อีนายเฮโชอ่ะ
ใช่ใช่
พูดผิด
อีเทนาโชอ่ะเอ็นดีดีเนี่ยยังอยู่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อีเฮียนาโช อะไรนะแฮร์รี่วิงส์ของสเปอร์เก่า
อ่า วาดี้เนี่ย
เจมี่วาร์ดี้ก็ยังอยู่กับตันทีม
แพสันดาก้าเนี่ยอ่ะ
และ
ผมไม่สนเลยครับเดี๋ยวผมหักหมดเลยนี่
ทำไมครับ นี่ อ่ะ ถ้า
คุณเท่าไหร่คุณเท่าไหร่
คิดว่านัดนี้เลสเตอร์พลิกชนะ
ฟันเลยฟันเลย
มีโอกาสที่ชนะ
มีโอกาสพลิกชนะ
เท่าไหร่
สกอร์ใช่ไหม
สกอร์เลย 90 นาทีไหม90นาทีไหม
ผมให้เหมือน 90 นาทีเหมือนกัน
90นาทีเลย
ผมว่าผมให้เหมือนแมตช์เมื่อกี้2-1
2-1
เลสเตอร์
ชนะ 2-1
ชนะ2-1จ้ะ
ไปจันบินครับ
ของผมเลยนะครับผมดูฝั่งเชลซีเนี่ยโปเชตติโน่เนี่ยก็ถือว่าพอมาชนกับวันแล้วมันถือว่าจัดได้สมดุล
อืม
เขายังมีกำลังใจอยู่คือยัง
อืม
cheer up ยังตัวเองยังมีความหวังกับถ้วยนี้อยู่
ครับ
อืม
แล้วพอมาดูพอมาชนกับเวลาปุ๊บเนี่ยมันได้เลข 6-3 ละเป็นเรียกว่าคู่มงคลละ
คู่มงคลคู่ดี
ก็ถือว่าเป็นคู่ดีละคราวนี้แต่พอผมมองข้ามฝั่งเลสเตอร์เนี่ยด้วยความที่เขาตกชั้นไปแล้วต้องมานั่งค้นหาใหม่ว่าตอนนี้ผู้จัดการเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็ลองมาดูข้อมูลใหม่แต่เลขเนี่ยมันออกมาเป็น
อืม อ่า
1-3 หมดเลยครับเลขอะไรมาก็ 1-3 คืออุบัติเหตุทั้งนั้น
อืม
ก็เลยมองว่าปัญหาเยอะตอนนี้เลสเตอร์อาจจะมีอะไรอยู่
อืม อืม
ผมฟันเลยให้จบๆเลย
อ่า
ให้เชลซีชนะ 3-1 เลย
โอ้
ถ้าเลสเตอร์จะยิงได้แบบที่จังหวะที่แบบพลิกกลับหรือว่าลูกฟลุกละลูกที่แบบส้มหล่น
อื ม
อาจจะสวนกลับอะไรอย่างนี้
อ่า
สวนกลับอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ่า
3-1 เลยให้เชลซีนำเลย
โอเค 3-1 ครับ
พูดไงเชลซีชนะ 3-1
จบเลยใช่เดี๋ยวหักกันหน่อยนึงเดี๋ยวมา
ส่วนของ ไอ้จัดไป
ถัดไป
โอเค
โอเคไปเลยครับคู่สุดท้าย
บิ๊กแมตช์
บิ๊กแม ช
Big Match ครับ สี่ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ตามเวลาประเทศไทยนะครับเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับผม โอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับผมเป็นภาษาอังกฤษอีกโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ
โอลด์แทรฟฟอร์ด จ้ะ
ก็แดงเดือดใน FA ครับ
ไม่น่าจะเดือดแล้วนะช่วงเนี้ยไอทีมเจ้าบ้านเนี่ยดูทรงไม่น่าจะเดือดกับเขาสักเท่าไหร่
เขา ก็เดือดอยู่เพราะว่าอาจเจอกันครั้งหลังๆมานี่ก็ล่าสุดนี่ก็ 0-0
0-0ที่บ้านแอนฟิลด์
ที่แอนฟิลด์
อ่า
ครับ ก็ แล้วเดี๋ยวจะมาเจอพรีเมียร์อีกนะใช่ไหมเดี๋ยวมี
อ่าใช่เหลืออีกหนึ่งนัดมาเจอที่บ้านผม
พรีเมียร์อีกหนึ่งเกมด้วย โอเค
ก็เลยที่นี่
แล้วก็5นัดหลังสุด
ครับ
แมนยูชนะ3แพ้2ก็คือไม่ชนะก็แพ้ไปเลยนะ
อืม ใช่ถูกต้อง
ล่าสุด2จุดโทษที่เอเวอร์ตันชนะเอเวอร์ตัน 2-0
บรูโน่กับแรชฟอร์ดยิง
ส่วนลิเวอร์พูลก็คือชนะ4เสมอ1 ก็ไปเสมอ
จ้ะ
แมนซิตี้มา
จ้ะเรือใบ
แบบโด นย่ำอกมา
อืมมันเกมมันผ่านไปแล้วคุณก็ยังจะมาพูดอีก
ไม่ได้ผ่านไงก็บอกว่าเสมอแบบโดนย่ำอกมา
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
ประมาณนั้น โอเคอันนี้ใครก่อนวิน
นี่ฝั่งผมก่อนบ้างนะครับอันนี้ผมเคยบอกตลอดว่าฝั่งเทนฮากเนี่ย
เป็นพี่วินบ้าง อืม
เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่มาเสมอนะครับ
<laughs> นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นาแอดมาอีกแล้ว
<laughs> ก็คือเป็นเลข3เป็นเด่นเนี่ยตัวเทนฮาก
ครับ
แต่พอมาชนกับวันที่เตะเนี่ย
อืม
มันได้คู่ 3-1 แล้วเวลาผมเจอ 3-1 ทีไรผมจะบอกว่าคู่เนี่ยมันฝืดแน่นอน
อืม
มันจะต้องมีปัญหามีต้องแก้ปัญหาหรืออาจจะมีใบแดงเร็วก็ได้
อ๋อ
นะครับนะคราวนี้แต่พอมาชนกับเวลาเทนฮากเป็น3ชน9ได้เป็นคู่ที่ก็สู้สุดใจเหมือนกัน
ครับ
คู่39
3-9 คือคู่
อ่าโอเค
fighter อยู่ดียังคู่ที่แบบวันนี้เกมนี้มาสู้แน่แต่ติดที่ว่ามันมี
อ่า
3-1 เนี่ยก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่สำเร็จเท่าไหร่
อืม อืม
คราวนี้พอมาดูฝั่งคล็อปเป็นเลข9เป็นตัวเองนะครับก็คือเป็นคนที่แผนเยอะ
อืม
ซับซ้อนวกวนมีอะไรที่แบบล้ำลึกกว่าที่เราคิดตามเขาไม่ทันเขามาชนกับวันเนี่ยเป็น
ครับ
9-1 9-1 นี่ก็ถือว่าเป็นคู่เด่นดังละ เป็นคู่ที่มงคลถือว่ามงคลละนะครับ
อืม ครับ
พอมาชนกับ เวลามันเป็น 9-9 เนี่ยโอ้โหนานๆจะเจอทีคู่ 9-9 ครับก็หมายความว่า
อืม
จบเกมนี้อาจจะมีข่าวใหญ่ก็ได้จะมีเรื่องใหญ่อีก
หุย จะโดนเด้งเหรอไม่มั้ง
ต้อง <laughs>
ไม่มั้งอย่าพึ่ง
แฟนผีชัดๆ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเพราะถ้าเด้งตอนนี้แมนยูไม่มีตังค์นะไปปลดเขาเนี่ยโอ้ไม่เอาสิ ยังไงตอบพี่บิน
อ่ะ โอเคผมมองอย่างนี้
จ้ะ
มันใกล้เคียงกันหมดเลย balance หมดเลยมีแค่ว่าฝั่งแมนยูแหละมันดันมีคู่อุบัติเหตุขึ้นมาผมเลยให้ลิเวอร์ชนะ
อืม
2-1 ครับ
ไม่เอ็นเอียงนะ
ไม่เอ็นเอียงไม่เอ็นเอียง
คุณใส่เสื้อลิเวอร์พูลไม่เอ็นเอียงนะ
ผมก็อย่างนี้ทุกครั้งอ่ะ
ก็ไม่เคยฟันลิเวอร์พูลแพ้อะ
อ่ะ เออ
<laughs>
แหมชัด
อย่างน้อยก็เสมออ่ะครั้งที่แล้วก็เสมอ
เขาชัดเจนเขาชัดเจน อ่ะ
อ่า
ตาผมนะอ่ะ
นะครับคุณไปครับ ครับ
นัดนี้แมนยูเป็นเจ้าบ้านนะครับผมก็จะเปิดไพ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะจ๊ะ
แมนยูก่อนครับ
โอเค แมนยูได้ไพ่ใบแรก Queen เหรียญ
อ่า
ราชินีถือเหรียญด้วยความที่ว่าเหมือนไพ่เมื่อกี้เลยที่ได้ราชินีเนาะไพ่ราชินีก็คือความมีความมั่นอกมั่นใจ
อืม
บ้านตัวเองนะบ้านตัวเอง
มีเสน่ห์มีราศี
อืม
ซึ่งนัดนี้แล้วรวมถึงเหรียญเหรียญก็คือความสำเร็จ
อืม
มองนัดนี้ถ้าแบบเขาเรียกทรงเกมแล้วกันทรงเกมหรือความมั่นอกมั่นใจเนี่ยนัดเนี้ย เหมือนเขาเรียกว่าแมนยูลูกทีมของเทนฮากค่อนข้างมั่นอกมั่นใจแบบเฮ้ยพร้อมลุยเว้ย
ลุยลุย
พร้อมสู้ไม่กลัว
มีใครเจ็บไหม
โอ้ยบานแบะ <laughs> ใบที่ 2ครับแมนยูได้
ไม่รู้ อืม
Death หรือ Rebirth Death ถ้าคนก็คิดว่าแบบเอ้ยไพ่แห่งความตาย
อ่า
หรือไพ่นู่นนี่นั่นไพ่ไม่
อืม
แต่มันก็เกิดใหม่ได้
ดี แต่ซึ่งใช่ถูกต้องไพ่ Death เนี่ยมันแปลว่ามันจะมีเรื่องที่ต้องจุดจบแล้วก็อาจจะแบบมีอะไรสิ่งที่นิมิตใหม่ขึ้นมา
ก็คือเปลี่ยนผู้จัดการทีมใช่ไหมครับ
อืม
กลางเกมเลยเหรอพ่อหนุ่มบ้าบอใครจะโดนใครอุ้ยแมนยูคงไม่สร้างเรื่องเซอร์ไพรส์ไล่ผู้จัดการทีมออกกลางเกมแต่บอกว่านัดนี้อาจจะมีจุดเปลี่ยน
เอ้ย ครับ
ในเกมนี้คืออาจจะเป็นอุบัติเหตุทางลูกหนังหรืออาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บรวมถึงอาจจะมีใบเหลืองใบแดงเกิดขึ้นในนัดนี้ก็ได้เป็นตัวสำคัญ
อ่า
ไม่เอาน่ะสงสารแรชฟอร์ดมันจะขาหักเลย
อย่าง
<laughs>
คุณก็อย่าไประบุชื่อแต่บอกไว้ก่อนเลยว่านัดนี้แมนยูอาจจะมีจุดเปลี่ยนซึ่งต้องดูไพ่ใบต่อไป
ว่าจะดีหรือไม่ดี
ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนดีหรือไม่ดี จุดเปลี่ยนโอ้ชิปโป่งละ
Tower ครับ
พี่โป่งด้วย
เฮ้ยผมพูดออกเลย
Tower ไพ่ The Tower คือ
เป็นยังไง
ถ้าพูดในเขาเรียกว่าไง ในไพ่78ใบไพ่ทาโร่ทั้งหมดเนี่ย
นี่ดูนี่ดูน้อง
เดี๋ยวกูก็ด่าเลยไพ่ใบเนี้ย แย่สุด อ่ะถือว่านัดนี้แมนยูนอกจากมีอุบัติเหตุแล้วอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แมนยู
เตียแน่นอน
ทรงไม่ค่อยดี
อ่า
ถ้าพูดหยาบๆเลยทรงเอี้ยแน่ๆเรามาดูลิเวอร์พูลบ้าง
เตียแน่นอน
ลิเวอร์พูลนัดนี้เป็นอย่างไรไพ่ใบแรกของลิเวอร์พูลเปิดมาโอ้ The Hangman The Hangman Hangman เนี้ยบอกไว้ก่อนเลยว่าไพ่ใบนี้
เออ
พี่โตซิลิฟู
ถึงแม้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะวงที่2เขาอะไรของคุณเนี่ยเขาไปขายเนื้อแล้วใบนี้นะครับ The Hangman ถือว่าเขาเรียกว่าไงมีไพ่เขาเรียกว่าอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ด้วยความที่
อืม
Hangman ถ้าคุณดูตามหน้าไพ่ เห็นไหมเขาถึงว่าเขาเรียกว่าไงถึงแม้ว่าเขาจะห้อยหัวออกมาแต่ในลำตรงหัวเขามีลำแสงเขามีโอกาสที่จะแก้ไขแก้สถานการณ์นู่นนี่นั่นเกิดขึ้นได้
อ่ามีไฟมีไฟ อืม
ซึ่ง มาดูใบที่2ใบที่2 The Emperor ไพ่ความเป็นจักรพรรดิ
น่า ยิ่งใหญ่
อืม
กูไม่กลัวกูเป็นเจ้ากูเป็นเต้ย ในทีมนี้นะตอนนี้เวลาเนี้ยในลีกเนี่ยกูคือ number one ถึงแม้กูอยู่ที่2แต่กูก็มั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนก
ก็เอาเด็กลงก็ยังชนะได้แชมป์อ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถูกไงผมไม่
เออ ใช่ไง
เถียง
ของมันชัวร์อยู่แล้ว
ผมไม่เถียงคุณนัดนี้พูดง่ายๆลิเวอร์พูลเขามาด้วยความมั่นอกมั่นใจแน่นอนในเกมนี้ และ ไพ่ใบที่3 The Magician The Magician เนี่ยถ้าเป็นภาษาโหราศาสตร์นิดนึงนะคือไพ่ใบนี้คือความรอบรู้
อ่า อ่า
คือเป็นผู้แบบเหมือนเขาเรียกมีประสบการณ์รู้จักว่า จะทำอะไรในเวลาไหนเขาสามารถหยิบจับโมเมนต์ตรงนั้นเนี่ยสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม อืม
ถือว่าไพ่นี้เขาเรียกเป็นไพ่คนมีของ
อ่า
อ่า
ที่ดีแล้วก็อาจจะนำมาใช้ในเกมนี้เป็นไปอย่าง เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลที่ดี
เนี่ยเห็นแล้วเริ่มเสียวใช่ไหมเด็กผีเริ่มเสียวแล้วนะเออ
โอเค เริ่มเสียวแล้วเริ่มเสียวแล้ว
แฟนผีอย่าลงตัวคุณนะครับ
เออ
โอเคเปิดไพ่อีกหนึ่งใบคนละทีมแล้วกันยืนยันไปเลยว่าใครจะเข้ารอบนัดนี้ แมนยูได้ Justice Justice มันดูทรงกลางๆเขาเรียกว่าแมนยูนัดนี้อาจจะดูได้เลยว่า รักษาประคองตัวถ้าแพ้ก็แพ้อย่าเยอะแล้วกัน
อ่า ให้ไม่โดนไล่ออก
ให้ไม่โดน จะโดนไล่ออกก็ช่างแม่งละถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้
ยังไม่โดนหรอกโดนจบฤดูกาลไม่โดน
เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วนะแมนยูนะ ส่วนลิเวอร์พูล2ดาบ2ดาบถ้าดูแบบนี้แล้วลิเวอร์พูล จะเรียกว่าไงดีอาจจะแบบเหมือนสมกึกสมกักในช่วงท้ายเกมอีกนิดนึงก็ได้คือแบบ จะเรียกว่าไงถ้าสมมตินำเยอะแล้วอาจจะแบบเปลี่ยนตัวลงหรืออาจจะแบบยอมให้เขาสักลูก2ลูกอะไรก็ว่า
อ่า
อ่า
ไป ถ้าดูจากหน้าไพ่ทั้ง2ทีมแล้วนะครับ คิดว่านัดนี้อ่ะ พี่ลิเวอร์พูลน่าจะมาเก็บ
พี่พรี
พรีขอยืมคำของพี่จอมบอบูมาใช้หน่อยแล้วกันทีมพรีเนี่ย น่าจะเก็บชัยชนะนัดนี้และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
สกอร์
สกอร์ อ่ะให้ 2-0 แล้วกัน
2-0 เลยเหรอ
โอ้โหแมนยูยิงไม่ได้เลยอะ
แมนยูคิดว่าน่าจะยิงไม่ได้
โอเค ก็จบแล้ว3คู่
จ้ะ
สรุปครับสรุปตอนท้ายนิดหนึ่ง
ครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลครับจันวิน
ผม3-2ครับแมนซิตี้ชนะไปครับ
ผมให้แมนซิตี้ชนะไป2-1
ผมคาดการณ์ตอนหลังผมจะคาดการณ์ด้วยตลอด
อาจจะ
ผมว่าซิตี้ 3-0 เลยครับ
โอ้โ
โอ้ย
ไม่มีอะไรนิวคาสเซิลไม่มีอะไร
ห
ช
ไปิสู้
วๆเลย
ไม่มีอะไรไปสู้เขาโอเคคู่ที่ 2ครับเชลซีกับเลสเตอร์ครับ
โอเค จ้ะ
ผมให้3-1ครับ
เชลซีชนะ
เชลซีชนะ
เชลซีชนะ3-1
3-1
ของผมให้เลสเตอร์ชนะเชลซี2-1จ้ะ
น่ากลับกัน
ผมว่าเลสเตอร์อ่ะ bye bye แหละรอบเนี้ยไม่เอาแล้วเพราะว่าไปลุ้นขึ้นชั้นดีกว่าไม่สนใจหรอก
อืม อ่า
FA ครับเข้าไปเดี๋ยวก็ไปแพ้แมนซิตี้แพ้ลิเวอร์พูลอยู่ดี
อืม
น่าจะโดนไป 3-1 ครับ
3-1 เหมือนกันโอเค
เชลซีชนะ 3-1 คู่สุดท้ายครับ
จ้ะแดงเดือดที่ดูไม่เดือด
แมนยู เปิดออลแทรฟฟอร์ด
จ้ะ โอลด์แทรฟฟอร์ด
เจอลิเวอร์พูลจันวินครับ
ให้ผมให้แมนยูแพ้ลิเวอร์ครับ2-1ครับลิเวอร์ชนะ
ของผม กินไข่แล้วกันครับแพ้ 2-0 แล้วกันจ้ะ แมนยูแพ้ลิเวอร์พูล 2-0
ผมว่า แมตช์เนี้ย
อืม
ลิเวอร์พูลก็จะ เอาน้องๆลงเยอะ
ก็แน่นอนสิทีมคุณ
<laughs> พี่ๆก็เจ็บหมดแล้ว
เอาน้องๆลงเยอะ
<laughs> พี่เจ็บเยอะ
แล้วก็จะสูสีแหละสูสีแล้วก็น่าจะตัดสินกันแค่ประตูเดียว
อ่า อืม
ก็คิดว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะ เฉือนไม่ได้
อ่า
2-1 แต่
อ่าจ้ะ
ลูกที่2เนี่ย
อืม
ยิงตอน
นาที บาปน่า
extra time
อ๋อเหรอ
extra time เลยต่อเวลา
อ๋อ
อ๋อมี
ต่อเวลาเลย
ไปลุ้นช่วงเลย90นาทีไป
ใช่ผมว่าต่อเวลาเลย extra time
ลองดู
โอเคก็
จ้ะ
สรุปผลกันประมาณนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ขอบคุณด้วยคลิปที่แล้วได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามทีเดียวถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่เคยทำมานะครับก็ขอบคุณมากๆมาคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับหลายๆคนก็มาแชร์กันว่าเอ้ยคิดว่าอย่างนี้นะอย่างนั้นอาร์เซนอลเป็นแฟนอาร์เซนอลพี่เป็นแฟนอาร์เซนอลก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับแล้วก็
จ้ะ ครับผม อืม ครับผม
อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับ on ทุกวันพฤหัส
จ้า
ตอนประมาณช่วง
ทีม
5-6 โมง
ประมาณนี้
ถ้าตัดทันนะครับแล้วก็
<laughs> มีข้อแม้ด้วยใช่ไหม
ถ้าตัดทัน แล้วก็
<laughs>
week หน้าน่าจะหยุดเพราะว่าเป็น
ทีมชาติ
ฟุตบอลทีมชาตินะครับก็จะพัก
พักเบรกกันหน่อย
แล้วก็จะกลับมาเจอกันใน matchday ต่อไปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
จ้ะ
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆ
โอเค ครับ
เจอกันนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ นะครับ ติดตามผมให้บอลแม่นมากนะครับ